Oh yeah, get someone bullet and let's fucking shoot. <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากรู้ แต่ก็เสือกที่จะอยากเล่นหรือว่าอยากทำเป็นกันเรื่องไหนที่ใครว่าไร้สาระเราจะนำมาเสนอพวกคุณทุกเรื่องนะครับ โอเค ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CheLIoos at PlayChannel นะครับ โอเค พบกันวันนี้นะครับ ผมก็มีแพ็คนะครับ หรือ part นะครับในส่วนของอัปเดตเกม Counter Strike Point Blank ทู เค สิบสี่ Edit by CheLIoos at PlayChannel มานำเสนอพวกคุณ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะนำในนำเสนอในส่วนของแพ็คสี่ part สี่ หรือว่าบล็อกที่ สี่ นะครับอืมอัปเดตกันมาถึง สี่ ลำดับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่รายละเอียดกันดีกว่านะครับว่าใน part สี่ นี้ผมมีอะไรอัปเดตสู่พวกคุณนะครับให้บรรหารสาบาระห่ำสาดกระสุนกันต่อเลยนะครับอืมแต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีตัวเกมหรือยัง ไม่รู้เรื่องกับเขานะครับเพิ่งเปิดเพิ่งมาเปิดคลิปตัวนี้ดูเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็งงสงสัยว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรคือการอัปเดต patch สี่วะตัวเกมที่แท้จริงมึงอยู่ไหนอ่าตกยังไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างให้นะครับในกรณีที่คุณยังไม่มีตัว Open Beta ย้ำนะครับว่าให้ดาวน์โหลดตัว Open Beta ไปติดตั้งไว้บนเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไอตัวอัปเดตนะครับไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่มาตามลำดับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะโอเคก็ ไปดูกันในส่วนของรายละเอียดไฟล์นะครับให้คุณดาวน์โหลดไปเนี่ยจะเป็นไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Update Counter Strike Point Blank ทู เค สิบสี่ Part สี่ นะครับด้านในจะมีโฟลเดอร์อยู่ทั้งหมดกี่ตัวพวกคุณไม่ต้องไปสนใจนะครับให้พวกคุณไปเปิด Directory ที่พวกคุณลงเกมเอาไว้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ผมลงไว้ที่ D Chelios Game Offline Open Beta Counter Strike นะครับโอเคคลิกขวาเลือกอ่า copy นะครับแล้วเอาไปวางใน directory ที่พวกคุณลงเกมได้เลย Windows ถามต้องการวางทับไหมติ๊กถูกแล้วตอบ yes นะครับ อ่า ตามนี้เช่นกันติ๊กถูกแล้วอ่า copy and replace ไปได้เลยนะครับ เท่านี้เองวิธีการอัปเดต patch ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ขอให้พวกคุณวางถูก โฟลเดอร์เท่านั้นเป็นพอนะครับ และไม่ต้องไปแก้ไขไฟล์อะไรที่อยู่ด้านในนะครับ เพราะมันเป็นไฟล์ระบบเกม โอเค ก็รายละเอียดการอัปเดต patch ของเกม Counter Strike ทู เค สิบสี่ อ่า Point Blank ทู เค สิบสี่ มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของตัว gameplay กันดีกว่านะครับว่าแพ็กสี่นะครับบล็อกที่ สี่ นี้ผมมีอะไรมานำเสนอพวกคุณ ไป let's so fucking go.
วู้ฮู้โอ้เย่โอเค ก็เข้ามาในส่วนของหน้าต่างนะครับ interface รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ก็หน้าต่างตรงนี้จะแจ้งเลยว่าอัปเดตแพ็กสี่ part สี่ หรือกล่องที่ สี่ ตัวนี้พวกคุณจะได้อะไรใหม่กันในตัว gameplay กันบ้างนะครับ ก็มาดูในส่วนของ New Weapon นะครับ ก็จะได้เป็น G สามหก C Ext เย่แล้วก็ Submachine นะครับ หรือกลเบาก็จะได้เป็น เอ็ม พี เซเว่น Ext ว้าเป็นปืนกลเบานะครับ ที่เทียบเท่าได้กับ Kriss Super V กันเลยทีเดียวนะ งานนี้มีการลั่นหัวแตกกันบ้างนะครับ แล้วก็อัปเดตในส่วนของ map นะครับ ก็จะเป็น map Death Match นะครับ Red Rock เวอร์ชันเดียวกับ Point Blank Online เยดโดโอเค จัดไปตามนั้นนะครับอืมก็นี่จะเป็นในส่วนของแพ็กสี่นะครับ part สี่หรือว่ากล่องที่ สี่ แล้วแต่พวกคุณจะเรียกกันเลยละกันนะครับอืมรายละเอียดเบื้องต้นมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูในรายละเอียด gameplay กันเลยจริงๆดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดปืนฟังก์ชันปืนและรายละเอียด map ที่ผมนำมาเสนอพวกคุณมันจะมีอะไรกันบ้าง โอเค เราไปฝั่งนู้น let's so fucking go โอเคครับ ตอนนี้ผมกับคุณเข้ามาอยู่ในตัว gameplay เกม Counter Strike Point Blank ทู เค สิบสี่ Update Pack สี่ Part สี่ หรือกล่องที่ สี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาอยู่ในส่วนของ Map Red Rock นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบทุกๆ part เลยนะครับ ว่า map ที่มีการปล่อยให้ดาวน์โหลดนะครับ ตาม การอัปเดตนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนไป map ทุก map จะมีการ test นะครับ โดยการทดลองเล่นนะครับ ไปจนถึง เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มั่นใจว่า map จะไม่ทำอาจะไม่มีปฏิกิริยาในการเด้งหลุดนะครับ เออ นะ ก็ผมจะทำการ test ให้ทุก map นะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ที่อยู่ใน Point Blank จริง ๆ หรือว่า map ที่จะเป็นนอกเหนือจาก Point Blank Online นะครับ ที่จะอัปเดตสู่พวกคุณนะครับ ผมจะ test คัดกรองให้อย่างดีก่อนเลย ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเกม Counter อ่า ตัวเกม Counter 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 นะครับ ถ้าในกรณีพวกคุณลง mod เพิ่มปืนเข้าไป มันจะมี map บางส่วนที่จะไม่ support ตัว mod ตัวนี้นะครับ แล้วมันทำให้ตัวเกมหลุดนะ ซึ่งปัญหาตรงนี้จะหมดไป เพราะว่าผมได้ทำการ test มาให้คุณพวกคุณพวกคุณแล้วทั้งหมดนะครับ อืม
All right, let's move out.
นะ เป็นตามนี้นะครับ อืม โอเค อ่ะ รีวิว map กันเบื้องต้นนะครับ ก็ map ใกล้เคียงนะครับ กับ Point Blank Online เลย สิ่งที่จะแตกต่างนั่นคือกราฟิกที่ห่วยแตกมากกว่านะครับ อืม โอเค เรามาเปิด by ยู ไอ นะ ดูกันเลยนั่น ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนของ part แรกนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของ เอส จี ห้าห้าศูนย์ นะครับ part สองก็จะเป็น เอฟ สองพัน part สามก็จะเป็น เอ เค สมมติกับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Special และ part สี่ก็จะเป็นถึง คิว จี สามหก สี่ นะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่ยังมีเอ่อ ยู ไอ นะครับ บางบางช่องยังว่างอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ด้านล่างให้นะครับ พวกคุณคลิกเข้าไปนะครับ ยันเว็บไซต์ chelios dot blogspot dot com นะครับ เข้าไปหาลิงก์โหลดนะครับ อัปเดตแต่ละ patch ไล่ลำดับของพวกคุณมานะครับ และอัปเดตให้เป็นปัจจุบันซะนะ พวกคุณก็จะได้เล่นกันครบทุกปืนนะครับ อืมก็ในส่วนของ Assault Rifle เพิ่มในส่วนของ G สามหก C เข้ามานะครับ Submachine Gun เพิ่มในส่วนของ เอ็ม พี เซเว่น Yellow เจ๋งสัตว์นะครับ อืม เป็นตามนี้ Sniper Shotgun Machine Gun Secondary นะครับ แล้วก็ Special ยังคงเดิม ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีอัปเดต Patch สี่ Part สี่ นะครับ <coughs> Assault Rifle พวกคุณจะควรจะต้องอยู่สุดที่ G สามหก C นะครับ Submachine Gun สุดที่ เอ็ม พี เซเว่น Sniper สุดที่ พี เอส จี วัน นะครับ Shotgun สุดที่ แปดเจ็ดศูนย์ เอ็ม เอส ซี Wood นะครับ Machine Gun สุดที่ เอ็ม เค สี่หก Ext นะครับ Secondary สุดที่ พี เก้าเก้า Special ก็ยังคงเดิม Character Item กับเซตยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ โอเค ตามนี้ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าพวกใครนะครับสำหรับใครที่ ยู ไอ Weapon ยังว่างๆอยู่นะครับ ก็ ทิ้งลิงก์นะครับ ดาวน์โหลดจากด้านล่างเลย หรือไม่ก็ไปกดถูกใจนะครับ ได้ที่แฟนเพจ Play CheLIoos หรือเว็บไซต์นะครับ chelios dot blogspot dot com นะครับ รับรองว่าเว็บไซต์นี้จะมีการอัปเดต Weapon Pack นะครับ ให้ได้พวกคุณได้รวดเร็วกว่า YouTube แน่นอนนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์มันไม่ต้องอัปโหลดวิดีโอนะ พวกคุณก็ลงไปกดติดตามกันดูแล้วกันนะ ฝากไว้ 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 อืม โอเค มา เรามาเข้าช่วง test ปืนกันเลยดีกว่านะครับ อืม จัดมา จี สามหก นะครับ นี่เปลี่ยนเป้าได้นะครับ โดยการกดปุ่ม O นะครับ แล้วเลือกไปที่ สาม ก็จะเป็น Red Dot นะครับนี่เป็นรายละเอียดโมเดลปืนเป็นประมาณนี้นะครับ กดปุ่ม B นะครับ เพื่อที่จะปิดเลเซอร์เปิดปิดเลเซอร์ได้นะ เจ๋งปะล่ะ เป๊ะเลยอ่ะ มาโอเค ผมเปิดเลเซอร์ไว้แล้วกัน คลิกขวาเพื่อซูมได้หนึ่งระดับนะครับ เป็นประมาณนี้นะ โอเคอ่ะใจเย็นใจเย็นมา เรามา test ยิงให้ดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าอันดับแรกผมจะยิงเป็นหมดแม็กก่อนนะครับ เราจะไปดูแรงดีดของกระสุนกันมา โอ้ แรงดีดดีดพอสมควรนะครับ ดีดดีดเป็นวิถีโค้งด้วยนะครับ อืม ค่อนข้างยิงยากกว่า เอส จี ห้าห้าศูนย์ นะ เท่าที่ผมลองยิงนะครับ โอเค ต่อไปลองเป็นแบบซูมบ้าง มา อืม เออผมผมเริ่มยิงอ่าคนละระดับกัน แต่พวกคุณจะสังเกตหัวกระสุนแล้วพอพอพอจะนิยามได้เลยนะครับ ก็กระสุนจะมีความจับตัวมากกว่านะครับ แต่กระสุนจะดีดขึ้นไปโอกาสที่จะโดน headshot ตายได้ภายในนัดเดียวนะครับ มีมีมีค่อนข้างสูงเลยนะ โอเค เป็นข้อมูลเป็นประมาณนี้นะครับ ในกรณีพวกคุณไปเล่น multiplayer LAN เพื่อนๆนะ จะได้เพิ่มอรรถรสร็อกกันมากกว่าเดิมนะ มาอืมต่อไป มาในส่วนของโยกยิงกันบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะครับอ่า เออ ลืมยิงเป็นชุดนะครับ สามถึงห้า นัด โอเค จัดไป ลองดู เฮ้ย ไม่ธรรมดานะผมว่า เออ คุณดูดิ กระสุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม หรือเป็นชุด สาม ห้า สาม นัด หรือชุด ห้า นัดนะครับ กระสุนอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ เออ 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 ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ อืมอืมอืมต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูแนวนอนกันบ้างนะครับ กับเป็นการลากยิงแนวนอนเนี่ยนะ โอเค เราจะมาดูกันว่ามันจะสร้างเส้นแนวนอนได้มากน้อยแค่ไหนป่ะ อืม ในในระยะกระสุนแรกๆนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหก เจ็ด นัดแรกเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เป็นแนวนอนได้จริงๆ แต่ว่า fire rate ค่อนข้างมีมีความห่างพอ ความลั่นกระสุนยังไม่พอนะครับ ก็ นะ อาจจะลากยิงลำบากสักหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นปะอาจจะลากยิงลำบากนิดนึงนะครับ โอเคไปเรามา test กระบอกที่สองกันเลยดีกว่า เอ็ม พี เซเว่น โอเค เปลี่ยน อ่า ตรงนี้เป็น เอ่อ อ่า เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ อาจจะยิงง่ายกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวไปหา เอ่อ ที่รีวิวใหม่กันดีกว่า โอเค เอาเป็นสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะ โอเค จัดเต็มแม็ก เอ็ม พี เซเว่น เออ ไม่ธรรมดานะ เออ นี่ นี่ นี่เป็น อ่า ระยะ ซี คิว บี นะ จริง ระยะประชิดนะครับ เพราะว่าเนี่ย จากกำแพงเห็นไหม ห่างไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเค เรามาดู เอ่อ เล็งแล้วยิงกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไป ลุยกัน โอ้ โอ้ พระเจ้า ถ้าพวกคุณกำหนดทิศทาง อันนี้คือผมไม่ได้ควบคุมเมาส์เลยนะ ผมยิงแบบปล่อยเต็มที่ เออ กระสุนเป็นดวงเลยอะ เออ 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 เฮ้ย มันจะ มันจะมากเกินไปละ <laughs> มันจะนิ่งเกินไปละ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะโกงเกินไป โอเค ผม ผมเอาระยะเพิ่มขึ้นละกันนะครับ โอเค เป็นสักประมาณกล่องกล่องนี้นะ แล้วยิงเข้า เข้า เข้ามุมนี้ โอเค เรามาดูกันระยะที่ไกลกว่าเดิมจากเมื่อกี้นะครับ มา อืม ก็พอได้อยู่นะ อืม มัน มันเป็นระนาบของ ของไอเนี่ยนะ อาจจะดูยากแต่กระสุนมีการจับตัวนะครับ ถึงจะดีดขึ้นไปแต่มีการจับตัวเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะ เออ อาจจะทำให้พวกคุณยิงง่ายกันมากขึ้นนะครับ อืม ยิงบ่งยิงบอทปรับพงปรับ hard จัดเลยอะจริง โอเค ต่อไปผมจะซูมแล้วยิงค้าง ยิงค้างดูนะครับ มา จัดเลย โอ้ <laughs> What the fuck you man bitch โอ้ กระสุนเป็นกลุ่มเลยนะครับ ในกรณียืนยิงนะ แต่ถ้าโยกยิงอันนี้ผมไม่มั่นใจ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ เรามาดูแบบโยกยิงเลยดีกว่า มันจะสร้าง รอยกระสุนได้ประมาณไหนนะครับ โอเค ไปดูกัน ฮู้ What the fuck โอเค ถ้า map เป็นระนาบเดียวกันนี่นี่มี มีโดนหมวกหลุดอะจริงๆนะครับอืมอืมอืม สร้าง damage ได้พอโอเคเลยว่ะ เออจริงๆ น่ากลัวจริงคุณไม่ต้องรอคริส ซูเปอร์วีแล้วล่ะนะ คุณใช้ เอ็ม พี เซเว่น เนี่ยในการเก็บนะครับ ก็ damage เอ็ม พี เซเว่น นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบตระกูลเอ่อ Submachine Gun นะครับ เอ็ม พี เซเว่น มี damage ที่เบาที่สุดนะครับ แต่แลกมาด้วย fire rate หรือการลั่นกระสุนที่มากสุดนะครับ เออถ้าให้เทียบนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็ เค วัน นะครับจะมี damage ที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็ ตัวนี้นะครับอ่านชื่อไม่ออกนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะอืมอืมอืมแลกมาแลกมากับ fire rate ที่ที่โอเคเลยนะ จริงๆ ผมว่าเออกระสุนถึงกับหมด โอเค ก็ต่อไปในส่วนของ Assault Rifle นะครับ ก็ถ้าให้เทียบนะครับ จี สามหก ซี จะ ความแรงของ จี สามหก ซี นะครับ จะอยู่ระหว่าง เอ่อ จะอยู่ระหว่าง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กับ เอส จี ห้าห้าศูนย์ นะครับ เออ จะเป็นประมาณนี้เนี่ย จะอยู่ระหว่าง สอง กระบอกเนี้ยนะครับ และแรงดีดจะมีมากกว่า ทั้ง สอง กระบอกเลยนะครับ ด้วย fire rate ก็จะมีมากกว่า เอส จี ห้าห้าศูนย์ ด้วย แต่ว่า โอกาสที่จะยิง damage เอ่อ ที่จะยิง headshot มีมากกว่า เพราะว่าแรงดีดของปืนจะดีดขึ้นไปแนวตรงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ เอส จี ห้าห้าศูนย์ แนะนำให้ยิงเป็นนัดนะครับ เป็น หนึ่งนัดซิงเกิลเอ่อยิงเป็นซิงเกิลอ่ะ หรือไม่ก็เอ่อสามนัดนะครับ ส่วน S จี สามหก ซี เนี่ย ก็ยิงเป็นชุด สาม นัดนะครับ หรือจะ หนึ่ง นัดก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ ก็ สอง ตัวนี้ก็คือจะเป็นไรเฟิลจู่โจมที่เน้นระยะไกลนะ จะจะเป็นประสิทธิผลได้มากกว่า โอเค อธิบายยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะ test เล่นกับ bot ให้พวกคุณดูกันเลยนะครับ เราก็จะได้ดูรายละเอียดว่าปืนแต่ละปืนจะมีฟังก์ชันอะไรและเทคนิคการเล่นจะเป็นประมาณไหน โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามดูกัน
Headshot. Headshot. Chain killer. You got away. Chain killer. Headshot. Headshot. Chain killer. Chain headshot. Okay, sir, let's go.
Headshot. Double kill. Triple kill. Headshot. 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 Headshot.
โอ้โหโอเคครับ และนั่นก็เป็นรีวิวนะครับ แล้วก็โชว์นะครับรายละเอียดของอาวุธเบื้องต้นนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการเล่น multiplayer หรือเล่นกับบอทนะครับ เป็นทางเลือกดีๆ ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับนักเล่น Point Blank ที่ไม่อยากเติม cash และเบื่อโปรนะครับ ก็สามารถนำตัวเกมนี้นะครับไปเล่นแลนกับเพื่อนๆได้นะครับ มันคือทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมคัดสรรมาให้พวกคุณเหล่าบรรดา Subscriber ของช่อง @PlayChannel นะครับ มันคือทางเลือกของพวกคุณนะครับ คุณจะเล่นออนไลน์ออฟไลน์หรือจะนำ Counter Strike Point Blank ทู เค สิบสี่ ของผมไปเล่น คุณเลือกเองนะครับ โอเค ก็ไม่ว่ากันก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ และอัปเดตครั้งนี้จะสร้างความหรรษาให้พวกคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงอัปเดต part ห้า แพ็คห้า หรือกล่องที่ ห้า มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ โอเค ยังไงก็ท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับแฟนเพจนะครับ Play CheLIoos แฟนเพจ Play CheLIoos นะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจนะครับ และทิ้งคอมเมนต์ดีๆนะครับ บวกกับคำถามต่างๆ นานาทั้งปัญหาการลง mod จี ที เอ หรือตัวเกมตัวเกมนี้นะครับ หรืออยากให้ผม cast เกมหรือนำเสนอเรื่องอะไรก็ลองไปทิ้งคอมเมนต์ดีๆกันไว้นะครับ แล้วก็แหล่งศูนย์รวมความไร้สาระแห่งชาตินะครับ chelios dot blogspot dot com นะครับ รับรองร้อยพันหมื่นข่าวสารของช่อง @PlayChannel ที่จะอัปเดตสู่พวกคุณได้รวดเร็วทันใจกว่า YouTube Channel แน่นอนนะครับ โอเค ก็อย่าลืมไปแวะเยี่ยมเยียนกันนะครับ โอเค ฝากไว้ สอง ช่องทางอ่าสองช่องช่องถูกชุยสองช่องทางเลือกนะครับ ในการติดต่อ @PlayChannel ไงก็คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ ถูกใจกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปให้บรรดาเพื่อนๆได้รู้ว่าตอนนี้มีการอัปเดตพาอาแพ็กนี้มาแล้วนะครับ โอเค ไงฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วยนะเว้ยอย่าลืม โอเค บาย